ยังไม่หมด ไอซ์อภิษฎานุ่งบิกินี่อวดเต้าล้นทะลัก แซ่บจัดเต็มมากมาก เรียกว่าดีกรีชุดว่ายน้ำไม่แผ่วเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวไอซ์อภิษฎา ที่เจ้าตัวใช้วันว่างช่วงซัมเมอร์ในการหยุดพักผ่อนยาวไปรับลมทะเลชิลๆ ซึ่งทริปนี้เรียกว่าจัดเต็มชุดว่ายน้ำหลากหลายสไตล์มาก ไม่ว่าจะวันพีซ ทูพีซ หรือว่าบิกินี่ตัวจิ๋ว สาวไอซ์ก็เอาอยู่ทุกชุดเลยจ้า แถมยังเผ็ดฉ่าอีกด้วย ล่าสุดเรียกว่ายังไม่หมด เมื่อสาวไอซ์จัดเต็มอีกแล้ว มาในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสุดแซ่บ อวดเต้าล้นทะลักยิ่งกว่าแตงโม โชว์เอวเอสหน้าท้องแบนราบ หุ่นสับรูปร่างสุดเป๊ะ อก เอว ชัดเจน ทั้งยืนโพสท่า นั่งโพส บอกเลยค่ะว่าแซ่บปังไม่ไหว แหม่แหม่แหม่ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเร่าร้อนขนาดนี้ มงเจ้าแม่ความเซ็กซี่คงไม่หลุดไปไหนแน่นอนจ้ะสาวไอซ์